สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวและกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเมนู ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ว้าว หมูทอดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หมูทอดก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ผัดพริกหยวกนะครับเนี่ย ว้าว